บริษัท Jenbunjerd จำกัด เป็นผู้นำด้านการผลิต จำหน่าย และส่งออกอุปกรณ์จัดเก็บยกย้ายที่มีความหลากหลายมากที่สุดของประเทศ สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเบ็ดเสร็จ หรือ Total Solution ด้วยการบริการแบบครบวงจร เรามีทีมวิศวกรที่พร้อมให้คำปรึกษาเพื่อวางระบบจัดเก็บยกย้ายที่มีประสิทธิภาพ
สวัสดีครับ ผมพีรัตน์เอื้อมพล CEO ของบริษัท King Bangkok Intertrade ครับ บริษัทได้จัดจำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องมือก่อสร้าง เครื่องมืออุตสาหกรรมนะครับ ปืนลมแม็กลมในแบรนด์ยี่ห้อยูโรคิงและเลดคิงครับ ลูกค้าของเราส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลูกค้า Modern Trade นะครับ รวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 2,000 รายทั่วประเทศ ทำไมถึงเลือกใช้บริษัท Jenbunjerd เพราะบริษัท Jenbunjerd มีประสบการณ์ในการทำเกี่ยวกับ Storage แล้วก็ Equipment เนี่ยมากกว่า 30 ปีครับ เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็คนที่แนะนำให้ผมรู้จักก็คือซัพพลายเออร์ผมเอง ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่มากนะครับ ซึ่งบอกแนะนำว่า Jenbunjerd เนี่ยบริการดี ผมก็เลย ได้เลือก Jenbunjerd มาลองดูครับ ซึ่งปรากฏว่าบริการดีจริง ๆ ครับ กว่าโกดังเราจะสร้างเสร็จเนี่ยเราใช้เวลากว่า 1 ปีนะครับ แต่เราได้คุยกันดีลงานว่าโกดังเราจะสร้างแบบไหนเนี่ยเราได้ปรึกษากันในเรื่องของขั้นตอนการออกแบบถึง 6 เดือนนะครับ ซึ่ง Jenbunjerd เนี่ยไม่ได้ติดขัดอะไรเลยในการจะให้บริการมาเป็นที่ปรึกษา คุยกันจนได้แบบออกมานะครับ ซึ่งบอกเลยกว่าเราจะได้โกดังหน้าตาแบบนี้นะครับ เราได้เปลี่ยนแบบไม่รู้กี่รอบนะครับ Jenbunjerd ก็ไม่ได้รังเกียจเลยว่าจะแก้แบบกี่ครั้งก็ตาม เขาก็มาอัปเดตให้เราตลอดเวลาครับ หลังจากเราได้ทีมงานของ Jenbunjerd เป็นที่ปรึกษานะครับ การใช้ประสิทธิภาพของพื้นที่การจัดเก็บ ใช้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ สมมุติว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมี 4,000 ตารางเมตร เขาก็สามารถวางแผนได้เลยว่าแต่ละตารางเมตรใช้ยังไงให้คุ้มค่าที่สุด รวมถึงว่าอุปกรณ์เครื่องมือรถยกจะต้องสามารถเข้าถึงพื้นที่การจัดเก็บตรงนี้ได้ แล้วอย่างมีประสิทธิภาพด้วย หลังจากโกดังมีการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีการบริการเป็นที่ปรึกษาต่อว่าเราจะเก็บสินค้ายังไงต่อนะครับ ผมรู้สึกพอใจมากกับการวาง เนื่องจากรูปแบบผลิตภัณฑ์ของเชลฟ์นะครับที่มีความสวยงามนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ ติดตั้งได้อย่างรวดเร็ว เราใช้เวลาประกอบไม่นานนะครับ สามารถขนสินค้าเข้ามาใช้โกดังได้ทันทีหลังจากที่โกดังสร้างเสร็จ หลังจากเมื่อโกดังสร้างเสร็จแล้วก็เอา shelf มาลงตามแผนที่วางไว้จริงๆนะครับ การจัดเก็บของเรามีประสิทธิภาพมาก สินค้าของเรามีการจัดเก็บแบบเป็นหมวดหมู่ เราสามารถหยิบหรือการ picking นะครับ หรือการจัดเรียงเนี่ยได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้คนงานของเรานะครับ เขาสามารถจะหยิบจับสินค้าตัวนี้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สินค้าของ Jenbunjerd เนี่ยมีความหลากหลาย เหมาะกับทุกโกดังนะครับ สามารถตอบโจทย์ผมได้ในเรื่องของสินค้าที่ผมมีหลายชนิด มีทั้งเล็ก มีทั้งใหญ่ เขาสามารถจัดเก็บได้ รวมถึงการบริการถึงเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับรถยก ซึ่งเขาก็จะมีทั้ง packaging หรือกล่องสำหรับใส่สินค้าเขาก็มีครับ ถ้าเรามีโครงการที่จะขยายโกดังนะครับ หรือการสร้างโกดังที่พื้นที่แห่งใหม่ ผมก็ยังเลือกใช้ Jenbunjerd แห่งนี้แหละครับ